คุณลูกค้าคะ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวนะ ทำไมคุณถึงมาเก็บเงินให้ผม ผมไม่มีเงินหรอก โน่น ผมมีเงินอยู่โน่น เอ๊ะ หรือว่าที่คุณเจาะจงมาเก็บเงินที่ผม เพราะอยากให้ผมเสียหน้าฮะ
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แล้วมันยังไง
เออ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ รูดบัตรนะคะ
ค่ะ
ตอนเนี้ย คงสะใจคุณแล้วสินะ ที่ได้หักหน้าผมอะ คุณก็รู้นี่ ว่าผมไม่มีเงินเนี่ย คุณก็ยังพาผมมาที่ร้านหรูๆแบบนี้อีก คุณคงมีความสุขมากสินะ ที่ได้เห็นผมขายขี้หน้า
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ตอบผมมาสิ ว่าคุณมีความสุข ที่ได้เห็นผมขายขี้หน้า
ใจเย็นสิชาติ พูดจาให้เกียรติชมเขาหน่อยสิ
ผัวเมียเขาจะคุยกันคนนอกอย่าเสือก ลมเสียเว้ย
พี่ขอถามจริงๆเถอะชม ชมคิดยังไงถึงไปเอาผู้ชายแบบนี้มาเป็นแฟนอะ
ฉันรู้สึกผิดที่ทำให้เขาลำบากใจ
ที่รักครับ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ที่รักรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
วันอะไรนะ
ก็วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่เราคบกันไงครับ นี่ ผมมีของขวัญให้คุณด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ โห
เป็นไงบ้าง ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ เอ่อ แต่ คงแพงน่าดู
ไม่แพงหรอกครับ เพื่อที่รักแล้วอ่ะ แพงแค่ไหน ผมก็ซื้อให้ได้ครับ
ค่ะ
เออ ว่าแต่ คุณไม่ซื้ออะไรให้ผมเลยเหรอ
ซื้อสิคะ ฉันได้ยินมาว่าคุณอยากได้มานานแล้วนะ นี่ค่ะ
นี่คุณซื้อนาฬิกาให้ผมเหรอ
ใช่ค่ะ
โห โรเล็กซะด้วย
เป็นไงคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยครับ ขอบคุณนะครับที่รัก เออ จริงสิ ผมลืมบอกไปอ่ะ กระเป๋าใบนั้นผมจ่ายเงินให้คุณไปส่วนหนึ่งแล้วนะ ส่วนที่เหลือ คุณไปผ่อนจ่ายเองนะ
อะไรนะ คุณซื้อกระเป๋าให้ฉัน แต่ฉันต้องผ่อนจ่ายเอง นี่มันหมายความว่าไงคะ
คุณนี่เข้าใจอะไรยากจริง คือผมหมายถึงว่า ผมจ่ายเงินให้คุณไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไปผ่อนจ่ายเอง เข้าใจไหม
ถ้าอย่างนั้น มันต่างอะไรจากฉันซื้อให้ตัวเองคะ อีกอย่าง ทีนาฬิกาฉันก็จ่ายให้คุณหมดเลยนะ
เอา ก็ผมไม่ได้รวยเหมือนคุณนี่ คนจนๆอย่างผม มีปัญญาจ่ายค่ากระเป๋าให้คุณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็บุญโขแค่ไหนแล้ว
มันไม่เกี่ยวกันนะ ฉันว่าการซื้อของขวัญให้กัน มันน่าจะใช้เงินตัวเองซื้อนะ
กูจน กูมีให้มึงได้แค่นี้แหละ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
นี่ฉันขอเขามากไปใช่ไหม ฉันไม่เข้าใจตัวเองเลย ว่าทำไมฉันถึงทำตัวงี่เง่าแบบนี้
ตอนนี้ฉันถึงร้านอาหารแล้วค่ะคุณลี ค่ะ ได้ค่ะ ฉันเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ ค่ะ พี่ชาตินี่ ฮัลโหลค่ะคุณ
ฮัลโหลที่รัก คุณช่วยโอนเงินให้ผมสักสามแสนบาทได้ไหม
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เออ พอดีแม่ผมไม่สบายอ่ะผมต้องรีบเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาให้แม่ผม
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบโอนให้ค่ะ
อ๋ออ๋อครับครับที่รักขอบคุณนะครับ เห็นไหมดาว พี่บอกแล้ว พี่โทรหามันแค่กลิ้งเดียว มันก็โอนเงินมาให้พี่แล้ว
แหม พี่ชาตินี่เก่งจังเลยนะคะ แค่โทรกิ้งเดียวเงินสามแสนก็เข้าบัญชีเลย
นี่แค่จิ๊บจิ๊บ ดาวคอยดูนะ ถ้าพี่แต่งงานกับมันแล้วอ่ะ พี่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างของมัน มาเป็นของพี่ให้หมดเลย <laughs>
แม่คุณหายดีแล้วเหรอคะ
เออ นี่ คุณมันอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ถ้าฉันไม่มาเห็นกับตา ฉันก็ไม่เชื่อเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เวลาเราทะเลาะกัน คุณทำให้ฉันรู้สึกผิดกับคุณมาโดยตลอด เพราะคุณเอาแต่พูดว่าคุณจนกว่าฉัน ฉันพยายามปรับตัวเข้าหาคุณ ทำทุกอย่างเพื่อคุณ แต่คิดไม่ถึงเลยว่า สุดท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ หรือแสดงออกมา มันก็แค่ความเห็นแก่ตัวของคุณ
เออ ชมคุณฟังผมอธิบายก่อนนะเออคือน้องเขาน้องเขา
ไม่ค่ะ ต่อจากนี้ไป เราก็ต่างคนต่างอยู่ เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
ชม